หัวหน้างานสงเคราะห์สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์ค่ะ สงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์กล่าวต้อนรับขอเรียนเชิญค่ะ ในการป้องกันประเทศ การเยี่ยมเยียนสงครามราช
เนื่องจากยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดน การกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดน เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สองโดยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ค่ายจุลธรรมพิทักษ์ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ขึ้นการบังคับบัญชาและรับมอบภารกิจจากกองกำลังสุรนารี ปฏิบัติหน้าที่เป็นกำลังป้องกันชายแดน
ที่สองต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้สละเวลามีค่ามาเยี่ยมให้กำลังใจหน่วยในวันนี้ครับซึ่งหน่วยเฉพาะกิจที่สองเป็นหน่วยป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ครับ หลักเขตแดนที่ยี่สิบแปด ในพื้นที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จะครอบคลุมพื้นที่จำนวนเจ็ดอำเภอชายแดน
ท่าน รองหัวหน้าสำนักงานอสนะคะ สุรินทร์ แล้วก็ผู้แทนจาก ตำรวจตระเวนชายแดนใช่ไหมคะที่พี่ฟังเมื่อกี้วาทินีพันงามนะคะคุณกฤษดาบัวเกิดเป็นกรรมการ อำนวยการมูลนิธินะว่าพวกเราต้องการอะไรก็พยายามจัดหาในสิ่งนั้นมาให้นะโดยมีกำลังสำคัญก็คือ เอ่อ เอ่อทุกคนในมูลนิธิโดยเฉพาะคุณกฤษดาเนี่ยคุณกฤษดา
แต่นั้นเลย อย่างเช่นที่เรานำเงินที่ได้รับจากบริจาคจากประชาชนนะคะไปช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิต นะ ครั้งแรกที่เราไปก็ที่สิงห์บุรีบ้านโคกหลวงนะคะซึ่งเราเห็นแล้วเนี่ย คือทุกคนพูดอะไรไม่ออกอันนี้ขอเล่าให้ให้ฟังเฉยๆนะคะ ถึงความรู้สึกลึกๆของพวกเราทุกคนคณะของมูลนิธินะคะที่ไป นะอย่างแล้วเมื่อวานนี้เราก็ไปมอบให้กับอีกสิบสองครอบครัวโดยการช่วยเหลือของ เอ่อผู้ผู้อำนวยการเขต ของอคสนะคะผอเขตของอคสช่วยประสานงานให้ไม่ว่าจะเป็นที่สุรินทร์สกลนครศรีสะเกษอะไรพวกนี้ค่ะ
ช่วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวนัก ใจเย็น
วรรณิดา ภูปะเตมี ท่านท่านมาแทนคุณหญิงแสงเดือน ณ นครนะที่ท่านเป็นประธานหน่วยมูลนิธินะคะ
น้อง เป็นโดนอะไร
โดนเอ่อสะเก็ดจากคอแปดสิบสอง
โดนที่
ที่ที่ขา ขาขวา
พี่เนี่ยมาจากมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ก็มีคุณหญิงแสงเดือน ณ นครเป็นประธานฝากพวกพี่ๆให้มาแทน เป็นห่วงทหาร
ค่ะ
ประจำ
แล้วก็คงรักษาที่นั่นใช่ไหมไม่ได้เข้ามาที่พระมงกุฎใช่ไหมคะ
ตอนแรกพี่เห็นไม่ค่อย ไม่เห็นคนน่าจะเวิร์กเลย
ครับครับไม่ได้ไม่ได้ย้ายไปที่พระมงกุฎครับ
ย้ายมาไหม
ถามก็ไม่
ครับ
ไม่ได้ย้ายนะคะ
ใช่ ต้อง
ครับ
ค่ะ
ต้น
โอเคค่ะ
คุณคุณหญิงมากเลยครับ <laughs> ครับครับ
ค่ะค่ะเนี่ยก็เมื่อกี้นี้ก็เล่าให้ฟังว่าเราได้ไปเยี่ยม
ครับ ครับ
มาฝากด้วย
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
เพื่อว่าน้องๆจะได้ใช้และ
หนึ่งสอง
ในเกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ตามแต่ของน้องๆประสงค์เลยนะแล้วพวกพี่ทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ สามารถฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว หายเป็นปกตินะคะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยต่อไปนะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ กล้องนี้ค่ะหนึ่งสองค่ะ ขออนุญาตกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ